สนับสนุนโดย บีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์ เรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทาเก้น
กำลังมาแรงสำหรับซิงเกิลที่มีชื่อว่านกเจ่าของศิลปินหนุ่มหน้าใหม่ป้ายแดงเก่งสยามที่จับพลัดจับผลูจากนักมวยมาเป็นนักร้องแถมเพลงนกเจ่ายังกระแสดีวันดีคืนค่ะปล่อยมาไม่เท่าไหร่ยอดวิวทะลุเก้าล้านไปแล้วค่ะ
สวัสดีครับผมผมเก่งสยามนะครับผมเจ้าของผลงานเพลงนกเจ่าครับเนื้อหาเพลงนี้นะครับก็ความรักที่จับต้องไม่ได้ครับบินเจยนี้ครับคือมันนกเจ่าครับผม <laughs> คือเพลงนี้อาจารย์มิกเทลวิทย์ครับผมก็ได้แต่งมาเสนอทางพี่นุชค่ายกระติบข้าวเหนียวเรคคอร์ดพี่นุชก็เลยโทรสายตรงหาผมเลยบอกยังไงเก่งต้องร้องให้พี่นะยังไงเก่งต้องร้องต้องร้องคือผมฟังทีแรกผมก็ชอบแล้วแหละยังไงผมต้องตะลองครับผมก็บอกงี้ครับตอนเข้าห้องอัดนี้นึกถึงมองแต่หน้าซองดูฮีแล้วก็ร้องออกมาเลยครับ เพราะว่าเขาเป็นคนคุมผมร้องครับอู้ยากอยู่ครับทำสมาธิครับมากกว่าท่อนฮุกครับน่าจะเป็นท่อนฮุกแล้วก็ท่อนจบอ่าก่อนเป็นศิลปินเนี่ยผมเป็นนักมวยมาก่อนแล้วก็แบบเคยต่อยมวยมาก่อนตั้งแต่สมัยอยู่ประถมจนถึงมัธยมแล้วก็เริ่มมาร้องเพลงจุดเปลี่ยนก็คือจริงๆเป็นนักมวยก็ชอบฟังเพลงอยู่แล้วแต่ว่าไม่คิดว่าจะได้เป็นศิลปินเป็นนักร้องตอนซ้อมมวยมันไม่ค่อยมีเวลาครับเพราะว่าเรากำลังเรียนอยู่ก็เลยเอาเรื่องเรียนก่อนมีเวลาแบบมีกิจกรรมในโรงเรียนเป็นวงดนตรีโรงเรียนอย่างนั้นอย่างนี้จับกลุ่มกับเพื่อนแต่ก่อนผมเป็นมือเบสครับผมเป็นนักดนตรีทั่วไปนี่แหละแต่เพื่อนผมมันไม่มาซ้อมผมก็เลยร้องเองเลยจับไมค์ร้องเองเลยครับหลังจากนั้นก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับนักร้องกับนักมวยแตกต่างกันเยอะมากครับนักมวยนี่จะแบบซ้อมเหนื่อยมากครับเป็นนักมวยนี่เหนื่อยแต่นักร้องก็เหนื่อยครับเหนื่อยที่จะแบบทำยังไงจะให้เอาใจแฟนคลับให้ได้ประมาณนี้ครับสไตล์ของผมจะเป็นหน้าเวทีจะเป็นวาไรตี้ทั่วไปครับผมแล้วก็จะเอาอ่าแนวอีสานแนวอีสานมาเล่นก็คือหมอลำประมาณนี้ครับขอฝากติดตามด้วยเด้อครับผมเพลงนกเจ่าครับในช่อง YouTube ซองดูฮีนะครับผมแล้วก็ฝากติดตาม Facebook เก่งสยามแล้วก็ซองดูฮีแล้วก็ค่ายกระติบข้าวเหนียวเรคคอร์ดด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
แบบนี้ไม่ติดตามไม่ได้แล้วนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่งนึกถึงช้างไทย